สวัสดีค่ะ แม่นิดรุ่งนภาเพชรอุบลค่ะ รุ่งนภาเพชรอุบลชาแนลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ลมพัดใบไม้ปลิวไหวๆ พี่น้องเอ้ย สายลมหนาวพัดโบกโบย มองดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลทุรกันดาร โรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ก็มีแฮง มีแฮงใจพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะค่ะ นำเลาะเฮือนเลาะซาน ได้ยินเสียงไก่เสียงกา ก็เลยคิดพ้อพี่พ้อน้อง ก็เลยทักทายมาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ลมเอาหนาวมาส่งละเด้อ ทางภาคอีสานบ้านเฮา ทางภาคอีสานบ้านเฮาลมวอยๆ กระต่ายหนาวเย็นเอาหนาวมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว เป็นสัญญาณส่งว่าให้เตรียมเนาะ เตรียมผ้าห่มเด้อ เตรียมผ้าห่มหนาๆ เตรียมเสื้อกันหนาวเด้อพี่น้อง ปีนี้ทรงหนาวสิมาเร็วอยู่เด้ ซุปีเนาะพี่น้อง งานท่งศรีเมืองพู้นเด้ งานท่งศรีเมืองกลางๆ เดือนก็ยังบ่หนาวเด้ กลางเดือนธันวาเนาะ แต่ปีนี้คือเป็นหยังคือมันโชคดีแท้เนาะ โชคดีแท้ ลมหนาวมาแล้ว ส่งสัญญาณว่าให้เฮาเตรียมใจเตรียมร่างกายให้แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมใจเตรียมกายรับอากาศ มวลอากาศเย็นจากพู้นแล้วเนาะ ทางเมืองจีนบ่ เพิ่นพัดผ่านมาทางภาคอีสานตอนบนตอนลุ่มตอน แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศไทย แต่ว่าลมหนาวนี่เนาะ ทางเหนือก็ดี ทางใต้ก็ดี ใต้สิบ่ค่อยมีหนาวดอกหวา สิหนาวแหน่ก็เมืองเหนือ เมืองอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บรรยากาศทุกๆ ปีนี่ โอ้ย จั่งแม่นเป็นตาออนซอนพี่น้อง มีแฮง มีแฮงเด้ยามหนาว นอนห่มผ้าจุนคูน ผ้าห่มนวมผืนใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ นี่ โอ้ย เฮ็ดงานอยู่กลางแดดกลางแจ้งก็บ่เมื่อยเด้ คันอากาศมันหนาว คันอากาศร้อนละ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย จักยางตายออกเนาะ จั่งแม่นเป็นตาหน่ายเด้อ ยามอากาศร้อน นั่งเฮ็ดเวียกไปนำเด้อพี่น้อง เก็บผลผลิตเข้าฮาง <laughs> เก็บผลผลิตเข้าฮังไปนำ แล้วก็เลยคิดพ้อพี่พ้อน้องว่าซั่นว่า ตั้งกล้องจอมเจาะขึ้นเว้ากับพี่กับน้องกันนะว่าซั่น แก้เหงาจักหน่อยเนาะพี่น้อง คลายเหงา คันบ่ได้มาพบพ้อพี่น้องแหน่ก็เป็นทรงเป็นคิดฮอดอยู่เด้ค่ะ บางเทื่อก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย รุ่งนภาเพชรอุบลชาแนลเนาะค่ะ เป็นน้องใหม่ในวงการเด้อพี่น้อง พี่น้องอาจสิยังบ่ทันได้คุ้นชินหน้าตา ท่าทางชื่อเสียงปานใดดอก ชื่อเสียงเรียงนามก็สิบ่ฮู้เนาะ เพราะว่ารุ่งนภาเพชรอุบลชาแนลนี่ก็เป็นน้องใหม่ เพิ่งกราบรายงานโตกับพี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่องยูทูบเฮา เป็นเวลา ห่วย ยังบ่หลายมื้อเด้พี่น้องอยู่ <laughs> ยังบ่ทันได้หลายมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ตั้งใจพยายามอยู่ จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆ ฝากพี่ฝากน้องให้กำลังแรงใจแหน่ เข้ามาเบิ่งมาชมให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย จักสิเดินทางไปจั่งใดดอก บางเทื่อก็ได้ การทำมาหากินซุมื้อนี้มันก็ฝืดเคืองอยู่เด้อพี่น้อง ศิลปินก็ได้เนาะ ศิลปินผู้แบบว่าเฮาบ่มีผลงานโด่งดังหวา ผู้เพิ่นมีผลงานโด่งดัง เพิ่นก็งานหลวงหลายพายเตอยู่ล่ะ แต่สำหรับแม่นิดก็มีงานแหน่บ่มีงานแหน่ มื้อใดมีงานร้องงานลำก็ไป มื้อใดบ่มีงานร้องงานลำก็อยู่นำเฮือนนำซานเมาะๆแมะๆ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าซั่นว่า หันหาเฮ็ดอิหยังสักอย่างติว่าซั่น เพื่อมันมาเสริมเนาะค่ะ เป็นรายได้พิเศษ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีรายได้รายดีแนวใดดอก แต่ว่าเฮาก็พยายามเฮ็ดต่อไปล่ะเนาะค่ะเนาะ สักมื้อหนึ่ง หาพี่น้องเพิ่นรู้จักหน้าค่าตาแล้ว เพิ่นเข้ามาให้การสนับสนุนเป็นแรงใจแรงเชียร์เนาะค่ะเนาะ โดยมีแรงบันดาลใจจากพ่อลุงเนาะค่ะ พ่อลุงของแม่นิดนี่ล่ะค่ะ ช่องทางครูน้อยเนาะค่ะ ครูน้อยครูตุ๊กเนาะค่ะ หรือว่าสิเป็นช่องครูน้อยแฟมิลี่เนาะค่ะ เพิ่นเป็นแรงบันดาลใจใหญ่ให้แม่นิดเด้ เป็นอ้ายใหญ่ เป็นพี่ชายที่ซอยจ่มหัวลุกซุกหัวนั่งหั้นนะ ก็เลยนี่ล่ะค่ะ เลยเริ่มต้น เริ่มต้นเฮ็ดมา เฮ็ดมาพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆทำไป มุมกล้องมุมหยังก็อาจสิยังบ่ทันเก่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮ็ดงานไปนำจั่งซี้ล่ะ ก็เลยเว้าไปให้พี่ให้น้อง คุยกับพี่กับน้องต่างเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ต่างเป็นหมู่กันบนถนนสายศิลปินของแม่นิดเนาะ ผู้ลางคนบัดสิว่าเจ้าเป็นศิลปิน เจ้าเป็นศิลปิน เจ้าอยู่ในวงการมาจักปีแล้ว ว่าซั่นว่า โอ้ย พี่น้อง เว้าถึงว่าการอยู่ในวงการมาจักปีแล้ว แม่นิดนี่อยู่ในวงการบันเทิงมา ถ้าจำความได้เด้อพี่น้อง ตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่ ป.3 พู้นเด้ เรียนหนังสืออยู่ ป.3 ก็เริ่มแล้ว เริ่มมัก เริ่มอยากร้องเพลง เริ่มอยากฟ้อนแอ่นแพนหางอะนะพี่น้อง เริ่มอยากฟ้อนแอ่นแพนหาง เพราะหยังติ เพราะว่ามันมีสายเลือด สายเลือดเป็นศิลปินเนาะ สายเลือดศิลปินมาตั้งแต่กกเค้าเดิมดาเด้ อีพ่ออีแม่ลาวก็มักร้องมักลำมา แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ยึดเอาเส้นทางสายนี้เป็นอาชีพ พ่อแม่ของแม่นิดก็เฮ็ดไร่ไถนา เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมานั่งเล่น มานั่งเล่นไปนำ แล้วก็มาเก็บผลผลิตเข้าฮางเนาะ ก็เลยคิดพ้ออยากมาฝากพี่ฝากน้อง มาทักทายพี่น้อง เอาเป็นว่า EP หน้าแม่นิดสิมาเว้ารายละเอียดต่างๆ ในการถนนสายบันเทิงของแม่นิด ว่าแม่นิดก้าวเข้ามาได้จั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง ฝากตนฝากโตกับพี่กับน้อง พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นประสบความสำเร็จก่อนเนาะค่ะ แม่นิดยกไว้เป็นครูบาอาจารย์หมดทุกผู้ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ